แพรวา ณิชาภัทรขอหวานบ้าง โชว์รูปคู่หน่อง ดักคอเพื่อนอย่าแซว ตั้งแต่เปิดตัวว่าเป็นแฟนกัน ทั้งหน่องธนาและแพรวา ณิชาภัทรครับขยันโชว์หวานกันบ่อยๆ ล่าสุดนั้นครับหนูแพรวาก็โพสต์รูปคู่ ครั้งไปที่ทะเลด้วยกัน พร้อมกับเขียนแคปชั่นดักคอเพื่อนๆครับว่าแฮชแท็กเพื่อนๆอย่าแซวเยอะตอบไม่ทัน ตั้งแคปชั่นล่อเป้าขนาดนี้ครับมีหรือจะรอด เพื่อนเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบครับอาทิบอกว่ามันเอาใหญ่เลยเว้ย ตามไม่ทันแล้วนะ เหตุผลที่นัดกินข้าวเมื่อไหร่ก็ไม่ว่างนี่เอง ซิสค่ะ ตามไม่ทันแล้ว น่ารัก หวานฉ่ำว้าว ทะเลหวานแล้ว เป่าได้เบา เป็นพี่แซวเยอะได้ดีงั้นน่ะ มดขึ้นแล้วค่ะ แบบนี้ก็ได้เหรอ เรียกว่าแต่ละคอมเมนต์นะครับ ได้เห็นภาพคู่แล้ว เข้ามาแซวกันอย่างเต็มที่เลยจ้า ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ